หรือว่าเราจี้เอาก็ได้ก็บ่รู้แน่ใจทุกคนแต่ว่าซาโซก็เบิ่งตามสูตรมาก็จะเอามาผัดใส่ในกระทะนะทุก
เขาบอกว่าเป็นการหมักเพื่อบ่ให้แมลงวันตอมเป็นสูตรต้มโคล้งต้มโคล้ง
ถ้าลีบ่เป็นก็ต้มโขง
ต้มโคล้ง
โคล้ง
อ่า
พระเอกของเราก็คือปลาย่างเนี่ยทุกคน
หอมแฮงโดดลงไป กระโดดลงไป
โอ้โห ก็เดี๋ยวว่าเอากองกันจับอันนี้อยู่ซั่นดอก
พูดอะไรสักคำ
เตรียมเครื่องไว้ก่อน
นี่คือปลาที่ซาโซ่บ่พิมพ์ไปออกตลาดเมื่อวานนี้ทุกคน อ่า เป็นปลาปากนะปลาปากอยู่เมืองไทยเขาเอิ้นปลาอิหยังบ่พิมพ์หยังคิดชื่อบ่หรือว่าเป็นปลาอันปลากระพง เอ้ยบ่แม่น
อืม
ปลาหยังคิดบ่ออกนะทุกคน เดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่ง
บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้นะทุกคน ง่ายๆเปิ้นก็สบายดีจ้าทุกคนว่าผมก็ว่ายุ่งแท้บ่พิมพ์สุดักหลายหน้าอ้วนโอเค
อ่ะทักทายก่อนซาโซ่ ไป
มาสบายดีจ้าทุกคนพบกับสาวโซ่เส้นเก่าเส้นเคยเนาะแต่ว่าห้องครัวกะห้องครัวไม่
ส่วนกล้วย
<laughs> ครัวส้นกล้วยเอ้ยเป็นห้องครัวห้องครัวส้นกล้วยนะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้สาวโซ่จะมาเฮ็ดเมนูก็ถือว่ามันดังเด้เนาะบ่พิมพ์เนาะซึ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดขายก็ถือว่าได้ขายดีแฮงนะทุกคน
แม่น ค่ายดับค่ายดีกันเลยที่ไปเจอคลิปเขาทำค่ายมานะทุกคนแบบโอ้โหเมนูชื่อหยังเกาะ
แม่น ต้มโคล้งเพิ่น
ต้มโคล้งปลา
ต้มโคล้งปลาแห้งหรือว่าปลาย่าง
เด้ นี่นะทุกคนปลานี่เขาหมักใส่หมักเผ็ดนะทุกคนใส่พริก แต่ว่าบ่ได้ใส่เกลือใส่หยังนะเขาบอกว่าเป็นการหมักเพื่อบ่ให้แมลงวันตอมเป็นสูตรโอ้โหว่าแม่นแท้หรือบ่ทุกคน
เพราะว่าแมลงวันบ่มักพริกเสีย
แม่นแมงวันบ่มักพริกเอ๊ะกินเผ็ดบ่ได้อะไรวะอ่าเดี๋ยวซาโซเตรียมเครื่องซาโซแนะนำมีหยังได้ก็ที่ว่าไปเบิ่งมา
อ่าหลักๆก็จะมีหัวสิไคร้บ่พิมพ์
อ๋อนี่บ่
มีหัวสิไคร้มีหอมแดงเพราะว่าแล้วก็จะมีพริกจินดาบ่พิมพ์
อืม
แต่ส่วนนี้ก็จะเอาพริกจินดานี่ไปคั่วใส่
เรารสชาติคือสิจัดจ้านเนาะ
แม่นแล้วยังมีพริกแห้งอีกได้หรือว่าบ่พิมพ์เวลาก็คั่วเผ็ดแห้งท่าเลยก็ได้
แห้ง อ๋อนี่บ่
แม่น
โอเค เดี๋ยวขอซอยซาโซเป็นผู้ซอยขั่วนะทุกคนคั่วพริกก่อน
คั่วพริกแห้งท่าเลย
แห้งก็น่าจะเป็นกระทะตัวนี้แล้วนี่
แม่นกระทะจนเอาไปคั่ว
คั่วพริกกับกระทะเก่าทุกคนกระทะอ่าหนึ่งหมื่นวิวของเราตอนนี้ก็บ่มีที่จับละที่จับหลุดออกหมด
เบิ่งไปเบิ่งมาคือหม้อของเชฟกระทะฮ้างนั่นเด้อ
เออนี่บ่พิมพ์เข้าท่าแล้วทุกคน
หม้อหม้อคือเลยซะโซว่า
สบายดีทุกคนสบายดีเช้าของวันเอ้ยวันบ่ายของวันอาทิตย์
แม่น
เชฟกระทะฮ้าง พอพิมพ์คิดเห็นหม้อซาโซพูดเมื่อกี้ว่าคือหม้อของเชฟกระทะฮ้าง ตอนนี้กำลังมาแห้งที่สุดก็คือเรื่องของ
แม่ แม่น
คลิปคนดูสามสิบกว่าล้านวิวแล้วก็อีกตึมคลิปหนึ่งยี่สิบกว่าล้านวิวสร้างเม็ดเงินครึ่งล้านบาท ห้าหกแสนบาทให้กับเชฟกระทะฮ้าง พอพิมพ์อยากจะแปลงร่างลองเป็นเชฟกระทะฮ้างทุกคนผู้ใดอยากเห็นว่าพิมพ์เป็นเชฟกระทะฮ้างคอมเมนต์กันเข้ามา ถ้าว่าคอมเมนต์ถึงอ่าสามสิบคอมเมนต์เดี๋ยวว่าพิมพ์จัดให้ทุกคนเชฟกระทะฮ้างถ้าว่าบ่พิมพ์เป็นก็อาจจะเป็นเชฟกระทะมาง
ที่พนักงานบ่ายเบาพิมพ์สิ
เดี๋ยวจะโซ่คั่วอันคั่วกุ้งแห้งก่อน พริกแห้งพริกแห้ง นะ อ่ะเบิ่งบรรยากาศมุมกว้างๆนี่ทุกคน บรรยากาศห้องครัว บ่พิมพ์ว่ามีความใกล้เคียงทางภาคอีสานหลายเลยห้องครัวแบบนี้ในเมื่อก่อนในเมื่อก่อน
แม่น
แต่ปัจจุบันนี้ก็
แต่ก็แต่ก็มีบ่อนห่มอยู่ได้บ่พิมพ์
แม่น
ห่มจากกกกล้วยนะทุกคน
อันนี้ก็มีการปลูกแบบต้นหอมแล้วก็ มีกระเทียมสดนะทุกคนต้นหอม แล้วก็มี อ่าบัว หอมบัว ตรงนั้นก็ห้องครัวเออว่ะเขาเขาทาอยู่ได้ทุกคน แบบ <laughs> กินแล้วก็เก็บไว้ยันมา <laughs> แต่ว่ามันยังบ่ทันทันใหญ่เทื่อ
มาต่อมาทุกคนคั่วเครื่อง
เอา
สมุนไพรของเรา
ทุกอย่างมาผัดหมดแม่นบ่มาคั่วให้มันหอมได้นี่เนาะ
แม่นหรือว่าเราจี้เอาก็ได้ก็บ่แน่ใจทุกคนแต่ว่าซาโซก็เบิ่งตามสูตรมาก็จะเอามาผัดใส่ในกระทะนะทุกคน
คั่วก่อน
โซก็เลยเฮ็ดตามเลยแม่น
อ่ะคอมเมนต์มาทุกคนว่า
ไฟเอาก่อน
เราเอาไปจี้ไฟนี้มันจะสามารถมาเฮ็ดเป็นต้มโคล้งได้บ่มันจะมีความหอมที่แบบแตกต่างกันทุกคน <laughs> เพราะว่าส่วนหลายสูตรที่ไปเบิ่งมาก็จะเป็นแบบคั่วใส่กระทะเนาะ
แม่น ถ้าจีนี่ก็บ่แน่ใจบ่บ่เห็นบ่เห็นผู้ใดเฮ็ดจักจักคนนั่นน่ะบ่พิมพ์ นี่ก็จะคั่วก็เลยเอามาคั่วนำ
อืม
นี่ แต่ว่าก็จะใส่ได้สามอย่างได้บ่พิมพ์เครื่องสมุนไพรจะบ่มีข่านะทุกคน
อืมประมาณนี้บ่
แม่นแต่เป็นหัวสิไคกับพริกจินดาเท่านั้น กับหอมแดงแค่นี้นะทุกคน
หอมแดงก็บ่มีทุบบ่มีซอยเลย
แม่นคั่วแบบนี้แล้วก็ต้มไปทั้ง
หัวเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เลยนะทุกคน
โอเคอ่ะต้มโคล้งปลาต้มโคล้ง
หรือว่าแล้วแต่สูตรบ่ตัวนี้เราก็บ่แน่ใจนะทุกคน
ต้มโคล้งปลา
บังเอิญเราไปเห็นสูตรตัวนี้มาจั่งซี้เราก็เลยเฮ็ดตามสูตรตัวนี้เลย
ส่วนหลายก็แบบนี้แหละที่ไปเบิ่ง
สะกด
ต้มโคล้งปลาแห้ง
แม่น
เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวนี้มีแมวมาเด้อทุกคน เดี๋ยวปลาแห้งของเราจะให้
<laughs>
<laughs>
มาทุกคน
โอ้ถือว่า
เสร็จแล้ว ก็หอมอยู่เดะ
หอมเนาะ หอมกลิ่นแบบคั่วๆแห้งๆใหม่ๆแหละทุกคน <laughs> เพราะว่าส่วนหลายก็ คืออาหารอยู่บ้านเราเราส่วนหลายเราจะจี้จี้ใส่ถ่านไฟเอาทุกคน
แม่น
คือเฮ็ดน้ำพริกอิหยังก็จะซี่จี้ใส่เอา
มาต่อไปเริ่มแล้ว
อ๋อหมูแพซะมัน
หม้อหนักโพดนะทุกคน
ตัวนี้คือเป็นน้ำต้มต้มโคล้งปลาแล้วโครงปลาแล้วมั้ง
แม่น
มันเป็นโครงหรือแบบเป็นโครงหรือเป็นโค้งเป็นโครงเนาะเพราะมันมีมีมีตัวรอรักนี่
ต้มโคล้ง
ต้มโคล้งปลาต้มโครงต้มโคล้ง
ถ้าเรียกว่าเป็นก็ต้มโขง
ต้มโคล้ง
โคล้ง
อ่าเพราะว่าโครงกับโครงกับแม่นแบบโครงซ้ายโครงขวาขับรถ <laughs> เอ้าโครงกับโครงโครงกับโครงก่อน ออกเสียงบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยทุกคน
อ่าใส่เครื่องคั่วลงไปเลย
อ๋อ ผัดน้ำหอมแล้วไปต้มเลยเนาะ
แม่นอันนี้จะก็ต้มเป็นหัวแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วเครื่องปรุงคือการบ่พิมพ์บ่ได้มีหยังหลายใด
อืม
นี่หลักๆก็จะมีเกลือ แต่กาผงชูรสก็บ่มีคือเก่านะ
อ้าว
ใส่เกลือลงไป
ก็เดี๋ยวมีน้ำปลาแดกนำซะๆไปเบิ่งสูตรได้มา
บ่มี ก็สูตรบ่พิมพ์โซฮาแหละ
เอาดีๆ
ก็ดี
ต้มโคล้งนี่มันน่าจะแม่นมาจากทางภาคอีสานเดะ
ก็มันบ่มีปลามันซอยๆแต่มีแต่น้ำปลาแล้วก็จะมีอ่าน้ำข้ามเปียกจะมีมะนาวแล้วก็ใส่มะเล่นใหญ่นะทุกคนนี่เขาเจ้าเตรียมไว้นี่หมดแล้ว
เออ
นี่
อืมโอเคเอา
แต่ว่าเห็นเขาเจ้าใส่แต่ซ้ำนี่นะโซก็จะใส่แต่ซ้ำนี่นำ
คนบ่ฮู้ มีน้ำปลาร้าหรือบ่ทุกคนคอมเมนต์มา
บ่มีนะ
พอสูตรซะโซไปเบิ่งมาว่าบ่มี
แต่ว่าป่านี่เขาเจ้าต้อง
ต้องได้แกะ ฉีกอ่า
ฉีกไปตรงนี้เลยนะทุกคน
ปลานี้ก็ยังแบบยังอันเนื้อนุ่มๆอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันแห้งข้างนอก ปลาแห้ง ปลาแดดเดียวหรือเปล่า
อืม เราต้องได้ทาตามลวงเลยเนาะ
ระวังปีน คอมนี่มันเออเข้าไปข้างใน มึงมือเซฟซอยปลานี่ก็ บ่ผ่านแล้ว
อย่ามาดูถูกกันเนาะทุกคนเนาะกับการซอยละละ พูนเตรียมท่าซิมรสชาติพุ่นน่ะ
อืม ฝีมือหน้าตาบ่ต้องจ้ะ
<laughs> การเฮ็ดมันก็อาจจะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะทุกคนสับปลาก็ยังบ่เป็นนะ
โอ้ ดูท่าแล้วจะไม่ได้กินซะแล้ววันนี้
นี่เอาตามที่เราถนัดทุกคน นี่
เขาก็ให้เป็นซีกเป็นตอนไว้นี่ก็เนาะ
แม่น
แต่ว่าอุ้ยเกือบบ่ได้กินทุกคน
อุ้ย
บ่พิมพ์ได้ไปเห็นอันน่ะ
เป็นไง
เห็นอัน พ่อครัวผู้หนึ่งเขาทำค่ายนะเขาจะต้มเป็นโตแล้วเข้ามาแกะ แกะออกแบบ
ต้มตัวนี้นี่บ่
อืมต้มเนื้อปลานี่แล้วก็มาแกะแบบอัน แกะโคตรไวเลยนะ แยกกลางแยกกระดูก
อ๋อ
เขาจะขายเป็นโตโตเท่าไหร่ปะตัวละตัวละร้อยบาทอะประมาณนี้แหละ
แต่ว่างูเขาซ้ำมันเล่นยากเนาะ
เป็นสูตรเป็นสูตร มะเขือเทศยักษ์
ต้องแบบ เปรี้ยวๆนะทุกคนเผ็ดๆแซ่บๆนะเมนูนี้ค่ะ
แม่น
อืมน้ำลายแตกไปท่านะทุกคนไปเดี๋ยวโซ่ไปเบิ่งหม้อต้มของเราก่อน
นี่
เดือดเดือดขึ้นมาแล้ว
เริ่มเดือด
ต่อไปก็จะปรุงต่อเลยเด้อบ่พิมพ์
อืม
มะขามเปียก
เทใส่เลย
เทใส่เลยเนาะ
โอ้มันมีเนื้อหลายมีเนื้อหลายโพดบ่ได้ เออต้องได้ตักออก ถ้าว่าใส่ใส่มะนาวบ่มะนาวก็มีเนาะ
มะนาวก็ใส่นำ
เออ เพราะพิมพ์ว่ามัน รสชาติยังคิดบ่ออกเลยทุกคนนะจะแม่นออกเป็นแบบ ต้มยำบ่ ต้มยำบ่มีมะขามเปียก ต้มยำต้องแม่น เปรี้ยวมะนาวเนาะ คือยังนึกรสรสชาติบ่ออกเลยทุกคน เห็นไหมเนี่ย
องค์ต่อไปก็คือขนอนะ
ผงปรุงรส
บ่พิมพ์อย่าหัวค่อน อ่าเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวซะโซ่ข้อต้มน้ำ ก็ต้มโคล้งปลาของเราให้มันฟดก่อนนะทุกคน แล้วค่อยมาเอาปลาแห้งของเรานี่ใส่ลงไป
โอเค
น่า น่ากิน ลืมใส่น้ำปลานะทุกคนเมื่อกี้ซะโซ่ก็เติมน้ำปลาลงไปก่อน
น้ำเดือดแล้วทุกคน อ่าตอนนี้ก็ควันกรุบไปทั่วเลย
นี่ พระเอกของเราก็คือปลาย่างเนี่ยทุกคน
หอมแฮง
ลงนี่เลยก็ได้เนาะ
อือฮึ ลงเลย โดดลงไปกระโดดลงไป
ผ่านน้ำร้อน
อืม เดือดปุดๆทุกคนต้มโคล้งปลาที่ว่าเป็นเมนูที่ว่า เราบ่เคยกินแต่ว่าเบิ่งหน้าตาแล้วคล้ายๆใกล้เคียงกับอาหาร อาหารลาวก็คือต้มแจ่วปลานะทุกคน
แม่น แต่ว่าจะมีมะเขือเนาะบ้านเรา
เพราะว่า อ่าแม่น มีมะเขือต้มแจ่วปลา
ใส่มะเขือ
ใส่ปลาแห้งคือกันเลยทุกคนต้มแจ่วปลาแห้งมีปลาร้าแล้วก็ เกลือผงชูรส พริกนะ
พริกก็ถือว่าขาดบ่ได้
มีกระเทียมมีกระเทียมจี้กับหัวหอมจี้ มีพริกจี้
แต่ว่าอันตัวนี้ใส่แต่หอมแดงได้บ่พิม
อืม
ต่างไปเลย แต่ต้มมันฟดแล้วถ้าน้ำฟดเดือดต้องได้ตักฟองออกนะบ่พิม แต่ว่าเพื่อน้ำซุปของเราแบบคล้ายๆว่ามันน่ากินหั้นนะ
อ๋อ น้ำใส
แม่น มันเดือดเลยนะทุกคน
กินปลาแห้งนี่คือสุดยอดละหอมหอม อ๋อฮู้แล้ว ว่าพิมพ์ฮู้แล้วปลาปากบ้านบ้านคนลาวเอิ้นปลาปากเมืองไทยก็เอิ้นปลาตะเพียน
อิหยัง หือ
ปลาตะเพียนแม่น
แม่นว่ะ บ่มั่วไปได้
ปลาที่มีกางหลายๆหั่น แม่นแล้วแม่นแล้ว ลืมเลย ที่มีกางเยอะๆแล้วเขาจะไปหั่นถี่ๆแล้วก็ไปทอดกรอบๆกินทั้งกระดูก
อ๋อ ไปคิดมาจนออกเนาะ <chuckles>
แม่น อ่ะ ปิดจะได้ละซาโซผ่านไปสักระยะ โอ้ นั่งป่าก็เริ่มหลุดออกมาแล้วทุกคน
แม่น เริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือมักเล่นหรือว่ามะเขือเทศ ใส่ลงไป
ใช่นี่ละคายต้มยำเลย
อุ้ย
ต้มยำปลาโค้งโค้งปลา <coughs> รู้สึกว่าแดดเริ่ม แดดเริ่มฮ้อนแล้วซาโซใส่หมวกเลย
ว่าไป มา สิก็เอาหอมแปนกับอัน
สีสีฝรั่ง
ใบมะกรูดนะทุกคน
สีฝรั่งกับใบมะกรูด ใส่พร้อมกันเลย
แม่น
คั่วไปคุยไป อ่ะแนะนำเมนูคือเก่าให้เด้อทุกคนเมนูแบบที่ว่าสามารถแบบ พวกเราหาวัตถุดิบได้อยู่บ้าน เป็นตัวอย่างประมาณนี้แหละ ก็ออกตลาดเมื่อวานนี้ก็ พาทุกคนไปเบิ่งซูเปอร์มาเอ้ยบ่แม่น เซเว่นอีเลฟเว่นใหม่
แม่น
ใกล้จะเปิดเดือนสามนี่นะทุกคนเลือกเพียงแค่เดือนเดียว เดี๋ยวนี้ก็เดือนกุมภาละ
แต่ว่าเน้นสูตรบ่พิมพ์ส่วนก็จะ
เปิด
บีบมะนาวซะเลยว่าซั่นมันอีบ่ขมบ่เนาะตอนมันฟด
ใส่ตอนมันเดือดนี่โอ้บ่ได้บ่ได้
แม่น
ขมแน่นอนตอนนี้โดยผักหม้อป่งหม้อก่อน
เนาะ
หม้อหยอง อ่าบ่ซีมก่อนว่าซะโซ
เดี๋ยวเดี๋ยวโซ ต้มให้อันนั่นก็ มักเล่นกับ ว่า มักเล่นกับพวกใบมะกรูดต่างๆได้กินน้ำหวานเต็มไปหนึ่งก่อนนะบ่พิมพ์เดี๋ยวเราจะมาหั่น มะนาวไปทาก่อน
อ๋อซีซั่นทุกคน น่ากินมากอ่ะ แต่ตอนนี้เนื้อปลากำลังทึกกลบไปโดยผักแล้วก็มะเขือเทศ
พริกแห้งทุบนะทุกคน
อ๋อ
ใส่ลงไปเลย
จัดจ้านมากอ่ะคนๆนิดนึง เอาโซ่เอาบ่วงมาซีมหรือเปล่า แล้วบ่ บ่วงสดกับบ่มีไป
เอามาลืมบ่วงนะทุกคน
ไปแล้วก็เอาเข้ามาพร้อม
โอเคเอามาเบิกต่อถ้าจะไปเอาบ่วงกับข้าวมากินก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราจะกินกับอันข้าวเหนียวทุกคน อู้เนื้อปลาเริ่มนั้นแล้วว่าพิมพ์ข้อผักหม้อไปก่อน ปลามันจะเละเกินไปแล้วเนี่ย นี่ทุกคน ตักให้ดูก่อนโครงปลา นี่ทุกคนเนื้อปลานั่งปลาอุ้ยของแท้เลยบ่พิมพ์ชอบมากนะ นั่งปลา ภาพยนตร์ปลาเฮ้ อ่ะซาโซ่ไปเอา บวงมาชิมกันทุกคน เรียบร้อย ใส่ยังลงไปซาโซ่
ใส่มะนาว
โอ้ ลูกนึงเลย
เขาใส่หน่วยหนึ่งเลยนะแม่นก็จะใส่สามหน่วยแต่ว่าพี่เตอก็จะเฮ็ดไล่นะ
พอแล้วพอแล้วเออ มันจะเปรี้ยวเกินนะ
สำหรับซาโซ่เปรี้ยวฉันได้ก็กินได้นะทุกคน
อืมจะได้กินมะนาวสด นี่ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวซาโซ่ซีมก่อนจืดจางเค็มนัว
ยังบ่ฮู้รสชาติยังเลยนะทุกคนตอนนี้
ส้มเปรี้ยว ลายแตกน้ำลายแตกมากๆ
อืมพริกทั้งสวนนะทุกคน มา
หน้ามาพี่มืดมืดมืด ไม่จางจืดเค็ม
เรารู้สึกว่าแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วเดี๋ยว
มันบ่พิมพ์ต้องว่าจางแน่นอน
ดมกลิ่นโอ้กลิ่นออกแบบเปรี้ยวๆมันๆทุกคนกลิ่น
หอมมาก
มันๆน่าจะเป็นเอ่อน้ำมันปลาลอยขึ้นมา
มันคุกป่าหั่นน่ะ
อืม
ปลานิดนึงบ่
แม่นๆจะจืดๆนิดนึง
อืมแล้วบ่พิมพ์มัน ชอบกินเค็มนะทุกคน
โอ้ทุกคนแซ่บแฮงรสชาติจะออกเป็นหอมกลิ่นอะนะ แล้วก็เครื่องพริกที่เราไปคั่วนะ กระเทียมตะไคร้พริก ว้าวอร่อยมากนะเนี่ย มา เดี๋ยวซอโซตักก่อนทุกคน นั่งกินข้าว อืมขอบเอฟเฟกต์ อ่าได้ละ ประมาณนี้ทุกคนได้ประมาณสองถ้วยนะ
ว้าว
หาที่วางก่อน <laughs> ทุกคนคุ้นเคยกันหรือบ่กับมุมมุมของพวกเราเดี๋ยวจะโซ่ หยุด สต็อป เพราะพี่เป็นคนที่ว่ามักภาพยนตร์ป่านะทุกคน เธอไม่ต้องมองหน้าฉัน ฉันจะกินคนเดียว นะจานมา นี่จะชอบมักกินกุ้งแห้งทุกคนนะ มาทุกคนมาเด้อ โอ้มือมาพิมพ์ไปโดดอัน
เพื่อยังก่อนเฮ็ดไปเพื่อยังก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง นะเมื่อกี้ก็ตักกุ้งให้ซาโซ่ละ
ลอยนั่งบ่พิมพ์ อืม
ข้าวเหนียว
อืมแซ่บแฮงทุกคน
โอ้โห
บางคนมันก็กินกับอ่าข้าวสวยก็ได้นะพิมพ์แต่ว่าเขากินกับข้าวเหนียวนะทุกคน นี่ตอนปลาเน้นๆนะทุกคน
เพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยวของ มะเขือเทศด้วยเนาะใส่มะนาวเข้าไปซึมโอ้โหแห้งจัดจ้านทุกคน
แม่น เปรี้ยวแบบบ่ได้เปรี้ยวโดดอันบักอันนั้นเปรี้ยวหวานน่ะมะเขือเทศน่ะ
หอมนะทุกคนหอมกลิ่นปลาแห้งแล้วก็
อืม
พริกที่ซาโซ่ไปคั่วตะไคร้ไปคั่ว ครั้งแรกจริงๆทุกคน เดี๋ยวจะเพิ่มความเผ็ดโดยการขยี้ขยี้พริกใส่
ระหว่างกลางนะก็พิมพ์
กลางนี้บยานอยู่แล้ว อืม
ขอกินเป็นจริงเป็นจังก่อนนะทุกคน กินฟ้าบ่ได้นะเพราะว่า โซยานกลางนะทุกคน
ถ้าว่าเราเอา
หายัง
เป็นแบบพวกปลาชนิดอื่นนะได้เบิดคน
อืม อืมอืม
ปลาดุกแห้งปลาดุกย่างปลาช่อนย่างโอ้น่าจะได้หมดเนาะ ส่วนหลายก็เห็นเห็นก็จะเอาปลาตะเพียนแบบนี้นี่แหละ
เข้ากับบรรยากาศขนาดทุกคน อากาศเริ่มร้อนแล้วนะ ตอนนี้ อืมบ่พิมพ์เบิ่งแต่กลางนี่ระวังเด้อเห็นบ่ทุกคน
อืม
เป็นแทรกไว้ตรงนี้เลย ขาคอนี่ควงอยู่เลยแหละ อืมแต่ว่าเนื้อปลานี่แซ่บแห้งนะทุกคน
มันมันเนาะ
นั่น มันหอมกับจะย่างไฟบ่เนาะ
ขอนั่งกินก่อนทุกคน อาหารไทยทุกเมนูนี่ก็ <laughs> บ่อยากจะบอกคำเก่า ออกไปก็คือแบบบ่เคยลอง
แม่น
<laughs> แซ่บหมดทุกเมนู
แซ่บมากเลยนะทุกคนเมนูนี้ถ้ามันเด็ดแห้งบ่พิมพ์
อือฮึ
ขยี้มะเผ็ดลงไป
เดี๋ยวนะเครื่องพริกแกงของเรามันก็หมดแล้ว อี พี หน้าอาจจะเฮ็ดแบบ ทำเครื่องพริกแกงปะไว้เนาะ แต่บ่แต่บ่ได้คั่วเด้อแบบ เครื่องพริกแกงส้ม พริกแกงไตพริกแกงเผ็ด
อืม
เป็นคลิปพิเศษ
เฮ็ดเฉพาะพวกพริกแกงปลาใบแม่นบ่
มา เวลาแบบเออมันเอามาคั่วมันก็สบาย
ตอนนี้มือไผ่ลมไผ่แล้วนะทุกคน ใจกลางเดียวระหว่างกลางเดียว มาพิมพ์ข้าวเหนียวจานเป็นอะไรก็ได้
อืม
อืม แต่น้ำกับข้าวจิกระแซบนะทุกคน
มีอีกตึมเรื่องหนึ่งทุกคนแบบบ่พิมพ์คิดอยากอันอยากทำให้ได้นะแต่ว่าบ้านเรามันเฮ็ดบ่ได้
อืม
เรื่องของการอัน สร้างคลิปลงเพจ Facebook อะนะ
คลิปเรียวแม่นแม่นบ่
คลิปเร็วแบบอันเซฟกระทะฮ้างอะนะโอ้ทุกคน
แม่
คลิปสองคลิปนะเฮ็ดให้เซฟกระทะฮ้างรวยถล่มทลาย เงินเดือนเดียว เงินจากคลิปเร็วคลิปอันลงเพจนะ
ซ่องคลิปมันเนาะ
สองคลิปได้หกแสนกว่าบาท
เยอะมาก
เดือนเดียว เป็นออกข่าวออกข่าวดังทั่วประเทศ ถ้าว่าเมืองลาวมัน เขาบ่ได้เปิดอนุญาตให้สร้างรายได้ทุกคน
แม่น
ถ้าว่าเพจสร้างรายได้นี่บ่าวพิมพ์ซออาจจะทำเพจเพิ่ม ถ้าว่าจะสร้างรายได้ต้องแบบ ลงคลิปอยู่เมืองไทย ใช้ซิมไทย สัญญาณไทย สัญญาณอินเทอร์เน็ต เสียดาย ให้รายได้ของเสียประทหางโอ้โหแทบจะเป็นลม
ผู้ใดก็ถือว่า cover แบบเต็มเลยเนาะบ่พิมพ์เนาะ
แม่นมีคนมาทำคลิปล้อเลียนเยอะมาก เงินครึ่งล้านน่ะทุกคนห้าใช่ใด <laughs> เดือนเดียว ถ้าว่าเออกันถ้าคนมีธุรกิจก็อาจจะได้เนาะแต่นี่แบบ
แม่น
อืม เป็นโชคความโชคดี
แล้วคนบ้านๆอย่างเราหั้นซะ
แม่น
สิไปหามันมันได้โอ้ยาก
เพราะว่า เพราะว่าเบื้องหลังเพิ่นออกมาเว้ากะเสียประทหางมาเว้า คลิปที่ว่าลงทุนไปก็ <laughs> บ่บ่กี่ร้อยบาท ทำอันน่ะ ผัดกะเพราเส้นใหญ่ คนเบิ่งสามสิบ สามสิบกว่าล้าน สามสิบกว่าล้านวิว แล้วก็ใส่มือถือราคาเท่าไหร่ก็ สี่พัน บาทอะ
แม่น
<laughs> ถ่าย คนจะดังนะคน
คนมันแม่น
บ่ดังตอนหนุ่มบ่ดังตอนวัยรุ่นอ่ะมาดังตอนแก่รวยตอนแก่นะ โซเชียลมีเดียนี่แบบเอาหยังเอาแน่นอนบ่ได้ทุกคน
แม่น
ยามใดก็ได้พิลึก นะ พอละครับโต
ข้อคำสุดท้ายก็นะทุกคนห้ากระตักมา
กลาง ซาโซก็ยังสดบ่หยุดบ่หยุด หนัวเข้าเนื้อบ่มีบ่มีปลาร้าเอ้ยบ่มีแป้งนัวเลยเนาะ
บ่มีหนัวมาจากอันป่าเองนะบ่พิมพ์ซะโซว่า
อือฮึ
โหทุกคน ซบเวอร์มาละ
ศพแดงปากแดงมา
<laughs> เผ็ดแฮงแม่นแซ่บแฮงนะทุกคนเมนูนี้ผู้ใดได้ลองกินแล้วก็คอมเมนต์บอกซาโซเด้อว่าเป็นแบบใด
อือฮึ นี่เลือดสำนี้เดี๋ยวนี้เราก็จะพากันเล็มๆไปต่อกินไปต่อนะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆทุกคนขอบคุณที่ว่าอยู่กับพวกเราแล้วก็คิดฮอดซาวโซ่ว่าพิมพ์บ่ถ้าคิดฮอดดอกว่าหลายคนก็บ่อยากเห็นหน้าบ่พิมพ์ดอก
สำหรับซาโซก็บ่มีช่องทางอื่นที่ว่าจะลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะทุกคนนอกจากแต่ว่าช่องเดียวนี่นะก็คือช่องซาวโซแซ่บนัวสำหรับผู้ใด ได้เห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์หรือว่า บอกเมนูเด็ดๆให้ซาวโซก็ได้ก็ได้นะทุกคนเด้อว่าซาวโซเดี๋ยวนี้กำลังซอกหาเมนูเด็ดมาถ่ายอยู่นะทุกคนเพราะช่วงนี้ก็จะเริ่มถ่ายไปให้มันได้เป็นปกติที่สุดนะทุกคนเพราะว่าเราก็ได้มีห้องครัวจำเป็นแล้วนะทุกคนบอกแล้วก็จะ
ของครัวชั่วคราว
บอกแล้วก็จะจามนะทุกคน
อ่าขอบคุณหลายๆทุกคนนี่ก็น้ำหูน้ำตาไหลน้ำมูกไหลแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อขอให้คนโชคดีขอบคุณหลายๆ
แม่
นี่